มาค่ะ หลังเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแอสตันวิลล่าได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ ก็กลายเป็นเช้าที่สดใสแล้วก็สดชื่นสำหรับแฟนลิเวอร์พูลเรา โอเคแหละ มันอาจจะไม่ได้แบบเต็มปากว่า เฮ้ย เรากลับมาแล้ว แต่มันก็เป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะคะ เป็นนิมิตหมายอันดีของลิเวอร์พูลละกันอายุใช้คำนี้เนาะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็โมเมนตัมที่ดีนะคะ ไปตามจากสื่อไหนๆเนี่ยใช้คำเดียวกันเลยค่ะว่า back to basic คือแบบกลับมาสู่ในจุดเริ่มต้นที่เรามี มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเท่าที่พอจะนึกได้นะคะขาดเหลืออะไรไปทุกคนมาเติมกันได้เหมือนเดิมค่ะ อย่างแรกเลยเปลี่ยนผู้เล่นไป เก้า ตำแหน่ง ซึ่งจริงก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็มีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็จับตามองกันเนาะว่า ในวันที่อาร์เนอร์เลือกทิ้งถ้วยคาราบาวคัพถึงแม้ว่ากลางสัปดาห์มันจะดูโหดร้าย แล้วมันทำให้ถูกจับตามองมากๆค่ะ ถูกกดดันเป็นอย่างยิ่ง ว่าในการ rotation ครั้งนี้เนี่ยการที่คุณเลือกแบบนี้เนี่ยมันทำได้ไหม เพราะว่าถ้าเกมนี้นะ rotation แบบกลางสัปดาห์แล้วคุณกลับมาไม่ได้อะงานเนี่ยยุพูดเลยอาร์เนอร์อยู่ลำบากแน่ๆ อย่างหนึ่งยุ้ยเห็นความรู้สึกไม่รู้ใครคิดเหมือนกันหรือเปล่านะคะยุ้ยว่าสปิริตนักเตะเรายังดีอยู่ นักเตะเรายังเชื่อในตัวอาร์เนอร์อยู่ค่ะเออไม่ได้มีในรูปแบบของแบบเล่นไล่โค้ชหรือว่าอะไรยังคงมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ ถามว่าความพยายามจะ back to basic ของอาร์เนอร์เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นไหม มันเคยเกิดขึ้นในเกมที่เราแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ค่ะ เล่นเหมือนกันแล้วอะไรที่ไม่เหมือนกันเราไม่เสียประตูเร็ว อันนี้คือดีมากๆนะคะ ต่างจากสัปดาห์ก่อนๆที่เราจะเสียประตูเร็วนี่คือแพลตฟอร์มในช่วง สิบห้า นาทีแรกค่ะก็จะเห็นเรื่องการยืนตำแหน่งว่าลงมารับลึกกว่าเดิมสักประมาณครึ่งก้าวแล้วฟานไดกับโกนาเต้เขาอ่านเกมดีอยู่แล้วนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเออมีองค์ประกอบที่ดีโอเคอย่างแดนกลางโซโบกับกราฟกราฟนี่ถือว่ากลับมาอย่างเต็ม max จริงๆนะแย่งบอลคืนได้ตั้งแต่ยังไม่ถึงครึ่งสนามใน สามสิบ นาทีแรกเนี่ยคือวิลล่าไม่มีจังหวะที่ยิงตรงกรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียว ขณะที่จอร์จี้มามาดาชวิลลี่นี่เป็น clean sheet แรกของมาม่าด้วยดีใจมากๆนะคะ ตัดบอลอันตรายแบบทุกลูกเลยนะเราอาจจะไม่ได้เห็นเรื่องความเฉียบคมหรือว่าการอ่านที่แบบเหมือนพ่อหมีอลิซงเบเกอร์แต่เราก็เห็นสัญญาณที่ดีจากมาม่านะคะแล้วก็หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของน้องเหมือนกัน แล้วมันก็สะท้อนให้เห็นค่ะว่ากลับมาคุมเกมได้ตั้งแต่แรกๆมันคือสิ่งที่หายไปในช่วงวิกฤตที่ผ่านมา แต่ว่าไปนั้นเรื่องมาม่าเนี่ยขอแซวได้ไหมพี่บูกับเจดำอ่ะคือแบบบรรยายอ่ะอันนี้พูดตรงๆนะคือถ้าแบบไม่ได้เปิดหน้าเป็นแบบแฟนแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเรียกเราพรีพรีอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงนี่คิดว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลคือสับแสงอะไรทุกอย่างคำทุกอย่างที่ใช้อ่ะที่สุดแล้วคือตลกมากรู้สึกแบบคือคือดูไปแล้วก็ขำไปอ่ะมันก็เป็นการดูบอลโอเคตีสามมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะทุกคนมันก็ง่วงอยู่เหมือนกันแหละทีมรักมันก็รักนะคะแต่สิ่งหนึ่งไงยุว่าทำให้ เกมมันดูมีอรรถรสมากยิ่งขึ้น คือยุ้ยว่าเนี่ยเรื่องผู้บรรยายนะ ถ้ายุ้ยรู้จักพี่ๆในวงการมา เก่งหมดค่ะ มันขึ้นอยู่กับสไตล์ที่คุณจะเลือกเนาะว่าจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย แล้วก็การที่เจดำภาคกับพี่บุ๋ว่าเป็น combination ที่แบบตลกมาก แล้วก็ไม่อ่อมเลย แถมใช้ศัพท์แบบเหมือนเป็นแบบ The Kop จริงๆ นี่แบบ เอ๊ะ หรือว่าจริงๆ แล้วพี่บุ๋เป็น The Kop ปลอมตัวมานะ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน อย่างต่อมาค่ะ การกลับมาของโรโบแอนดรูโรเบิร์ตสันนะคะ งานนี้ยุ้ยว่าสโมสรอาจจะต้องพิจารณานะ เรื่องว่าสัญญาโรโบเนี่ยก็จะหมดลงหลังจบซีซั่นนี้อะไรที่ไม่ควรดื้อก็ไม่ควรดื้อนะ ใครที่ยังดูเป็นพี่เลี้ยงได้ ยังดูมีความเข้าใจ แล้วก็โอเค สภาพร่างกายอาจจะถดถอยไปบ้างสำหรับโรโบแต่วันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าก็ยังดีกว่ามิลอสเคอร์เคสจริงๆ คือเคอร์เคสเนี่ยด้วยความที่เขาเติมสูงมากๆ แล้วก็ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกหลายจุด เขาไม่สามารถให้เสถียรภาพได้เหมือนที่โรโบมีค่ะ มันไม่ได้มองว่าแบบเคอร์เคสไม่เก่ง คือทุกอย่างมันต้องใช้การปรับตัวโรโบเองเนี่ยก็มีช่วงเวลาแห่งการปรับตัวก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนหน้าจะเป็นโรโบก็คืออัลเบโตโมเรโนขนาดโมเรโนที่เราว่าเล่นไม่ได้ดีเข้าโรโบด้วยซ้ำไปนะถูกไหมตอนนั้นก็ไม่ได้เล่นดีอะไรมากมาย แต่คล็อปก็ให้เวลาถึง สี่ เดือนในการปรับตัวก่อนที่สุดท้ายเนี่ยโรโบก็จะได้โอกาสลงสนามแล้วก็ยึดเป็นตัวจริงยาวๆ คือความนิ่งการอ่านเกม การสื่อสาร การเติมเกมที่ชาญฉลาดของโรโบเนี่ยช่วยทีมได้เป็นอย่างมาก พอกลับมาคืนเสถียรภาพในทางซ้ายเนี่ยพี่บิ๊กวอชเองก็ลดภาระแล้วก็ความกังวลไปได้อย่างมากเลย และสามประสานที่กลับมาร่วมงานกัน แล้วก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะไรอัน กาเฟนแบช อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และโดมินิก โซโบสไลค่ะ ที่เนี้ย line up ชุดนี้อย่างที่ยุ้ยบอกไปคืออาร์เนอร์เคยมีความพยายามใช้แล้วนะคะ ตอนเกมแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ถามว่าโอเคทำไมตอนนั้นไม่สำเร็จหนึ่งด้วยองค์ประกอบผู้เล่นที่ที่แตกต่างกันด้วยนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยโอเครูเบน อโมริมก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยว่าเตรียมแผนในการมารับมือกับเราได้ดีมากๆ ความเฉียบคมในแดนหน้าที่วันนี้ทำได้ดีกว่าตอนแดงเดือด แดงเดือดเนี่ยกักโปก็ไม่คม ซาลาก็ไม่คมถูกไหมแต่วันนี้โอเคทุกอย่างมาดูดูเข้าฝักเข้าฟอร์มนะคะ แล้วก็เล่นด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้น รวมถึงจังหวะเกมที่ใช่ ส่วนหนึ่งก็ต้องให้วิลล่าคือวิลล่าไม่ได้เล่นบีบสูงมากนะนั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีพื้นที่ในการเล่นแม็กอลิสเตอร์เนี่ยก็กลับมาเป็นจอมจ่ายที่ทีมต้องการ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือยังรับบทกระสอบทรายด้วย ภาพมันกลับมาสองอย่างเลยแอบห่วงนิดนึงอ่ะ ไม่รู้ใครคิดเหมือนกันไหม เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนเราอ่ะเก็บแม็กอลิสเตอร์ไปให้เลโอเนลสกาโลนี่ของอาร์เจนตินาใช้ตลอดเลยนะคะ โอเค บางคนถ้าแบบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่รักชาติไม่เห็นใจเขาเลยไม่ใช่แบบนั้นนะ คือเหมือนอาจจะต้องคุยไหมว่าเออคือใช้แม็กอลิสเตอร์แบบน้อยๆหน่อยยูรู้สึกว่าแม็กอลิสเตอร์ในซีซั่นนี้นะเอาซีซั่นนี้ก่อนนี่เป็นเกมที่เขาได้ลงเล่น เก้าสิบ นาที แล้วกลายเป็นว่าแบบเหมือนที่ผ่านมาทีมชาติอาร์เจนตินาได้ประโยชน์ตลอดเลยจากการใช้แมกกาในในตลอด สอง รอบ FIFA Day ที่ผ่านมา มันเป็นไปได้ไหมถ้าจะลองคุยเรื่องการบริหารจัดการพลังงานแล้วก็ร่างกาย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเพิ่งจะกลับมายุกลัวว่าแบบเดี๋ยวพอ FIFA Day เองเนี่ยในเมื่อแบบอาร์เจนตินาไม่ได้มีเกม อะไรหนักๆแล้วถูกไหมเพราะเขาการันตีในการไปเล่นฟุตบอลโลกแล้วอะคือจริงๆสกาโลนี่ก็ผ่อนผ่อนการใช้แม็กอลิสเตอร์ก็ได้นะรวมถึงเรื่องของการเดินทางไกลด้วยส่วนกราฟนี่กลับมาแล้วนะคะแล้วก็ทำประตูที่สองให้กับทีมได้นะมันด้วยระบบแท็กติกแหละพอมันกลับมาใช้แบบเดิมอะค่ะทุกคนก็สามารถเล่นร่วมกันได้และแน่นอนพ่อหนุ่มไดนาโมโดมินิกโซโบสไลซีซั่นนี้เนี่ยคือเป็นซีซั่นที่เขาเล่นดีมากๆมันเป็นแดนกลางที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะคือสถิติหลังเกมนี่บอกชัดเลยนะคะว่าโซโบสไลคือผู้เล่นที่แย่งบอลคืนสำเร็จได้มากที่สุดคะแนนไปตามมาจากสื่อ สามสี่ เจ้าเนี่ยโซโบเป็นผู้เล่นที่เออบางทีเป็น Man of the Match ด้วยนะคะจากบางเจ้าอย่าง This is Anfield บางคนเนี่ยก็ให้แบบโอ้โหคือคะแนนอะไม่ต่ำกว่า แปด แปดจุดห้า นะคะคือเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องด้วยกันโอเคระหว่างอีซักกับอูโกเอกิติเก้จริงๆเนี่ยเป้าหมายหลักๆที่ลิเวอร์พูลจะใช้เราใช้อีซักแหละอันนี้ก็พูดตรงๆละกันแต่ในวันนี้ที่อีซักร่างกายก็ยังไม่ได้สมบูรณ์เต็มร้อยนะอูโกเอกิติเก้ก็ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่มีความเหมาะสมจริงๆเนี่ยส่งบอลเข้าประตูไปแล้วด้วยนะคะแต่ว่า วี เอ อาร์ เช็คแล้วก็ล้ำหน้าเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรให้ต้องกังขากันหลายคนก็จะชอบเนาะเรื่องการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาดของเอกิติเก้พักบอลดีดึงตัวประกบแล้วก็เปิดช่องให้กับเพื่อนเล่นได้ง่ายมีส่วนร่วมเกือบทุกจังหวะสำคัญที่เกิดขึ้นนะคะอย่างการดึงแนวรับแล้วก็เปิดทางให้แม็กอลิสเตอร์ assist ให้กับกราฟเนี่ยยิงประตูที่สองเข้าไปนี้ก็ต้องเป็นผลงานส่วนหนึ่งที่ยกความดีให้กับเอกิติเก้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีโอเคตัวเลขบน scoreboard สำคัญแต่มันก็ต้องมีเป็นผู้เล่นที่มีประโยชน์กับระบบด้วยที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดเทียบกันอย่างดาวินนูนเยสเนี่ยนุ่นเป็นผู้เล่นที่ถือว่ามีประโยชน์กับระบบนะคะไม่งั้นเขาไม่ได้แบบได้โอกาสมาจนถึงสามซีซั่นแต่ว่ามันน่าเสียดายเรื่องของการจบสกอร์ถ้าเอกิติเก้สามารถที่จะแบบยิ่งพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีทั้งสองแบบด้วยกันมันจะเป็นอะไรที่ครบเครื่องมากๆมีโอกาสคุยกับคุณมิลานบารอสนะคะเมื่อวานนี้ในในงาน fan meet นะของ I Am Legend Thailand คือมิลานบารอสเองเนี่ยเขาก็พูดว่าเออสองคนที่เขาประทับใจนะเออนั่นก็คือ วี เอส กับเอกิติเก้ในบรรดานักเตะที่ย้ายมาใหม่ค่ะเขามองว่าเออในมุมในมุมเขาเองเนี่ย วี เอส เนี่ยเขามีประโยชน์กับทีมมากนะเพียงแต่ว่าต้องให้เวลาเนี่ยเขาปรับตัวกับ tempo บอลเพราะอย่างตอนที่เขาย้ายมาเนี่ยโอ้โหเขารู้สึกเลยว่าขนาดวันนั้นนี่มันก็หลายปีแล้วเนาะรู้สึกว่าถูจังหวะ tempo บอลพรีเมียร์ลีกมันมันสมแล้วที่เป็นลีกฟุตบอลที่โหดที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เวลา วี เอส ในการปรับแต่เขาเชื่อว่าถ้า วี เอส มาเมื่อไหร่เนี่ยลิเวอร์พูลจะได้ประโยชน์ตรงนี้จากเขาอีกมากๆส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยเขาบอกว่าดูมีสไตล์บางอย่างที่ที่มีความคล้ายกันเรื่องของการเคลื่อนที่ต่างๆเหมือนเป็นกองหน้า feel target man ก็มิลานบารอสก็บอกว่าก็ต้องให้โอกาสกับอิซักแต่ถามว่าส่วนตัวเขาชอบใครมากกว่าในซีซั่นนี้เขาบอกว่าเอกิติเก้จะเป็นผู้เล่นที่ดูมีประโยชน์กับฟุตบอลสมัยใหม่มากกว่าแต่แน่นอนซื้อมาแล้วสองตัวแล้วก็อยากให้ใช้ได้เกิดประโยชน์นะไม่ด้อยค่าใครทั้งนั้นนะคะอยากให้อิซักก็ฟอร์มกลับมาปรับกับลิเวอร์พูลรวมถึงระบบที่จะเอื้อต่อการเล่นของอิซักด้วยเหมือนกันแต่ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะทำได้ดีใช่ไหมคะโอเคอาร์เนอร์สามารถแก้ปัญหาในในเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการได้สองอย่างที่ไม่ค่อยถูกใจไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนกันไหมหนึ่งยุ้ยไม่ถูกใจกับการเปลี่ยนตัว Florian Wirtz ในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดได้นะลงมาเล่นหน้าเป้ายุ้ยว่าคุณกำลังใช้เขาผิดจุดนึกออกปะ มันมันเป็นอะไรที่อีหยังวะมาก แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันไม่ดีกับตัวนักเตะค่ะ เพราะว่าเวียสหายไปจากเกมเลย แถมจ่ายบอลออกข้างไปด้วยสักช็อตหนึ่งถ้าเกิดจำได้ อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ยุ้ยไม่แน่ใจว่าอาร์เนอร์พยายามซื้อความมั่นใจให้ลูกทีมกลับมาด้วยหรือเปล่า แล้วก็แบบอยากให้เกมนี้เป็นเกมที่ได้ สาม แต้มชัวร์ๆไหมนะคะ สิ่งที่ไม่โอเคเลยคือไม่ rotation เปลี่ยนฟลอเรนเวียสลงคนเดียว แล้วไม่เปลี่ยนตัวคนอื่นอีกเลยโซโบสไลเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที กราฟเนี่ยกับแมกกาก็คือแบบเล่นไปเลย เก้าสิบ นาทีเต็มๆ คือก็เข้าใจว่าเราไม่ได้มีตัวเลือกมากนัก เพราะว่าเคอร์ติสโจนส์เองก็มีปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บ แต่ว่าที่งงคืออีกคนนึงอันนี้เพิ่งเอขึ้นมาได้คาวินแรมซี่อ่ะไม่มีชื่อเลยทั้งตัวจริงและตัวสำรอง ก็เลยงงว่าเอ๊ะไปอยู่ตรงไหนไปอยู่แบบใดเพราะตอนแรกมีข่าวลือไงว่าเออไม่มีชื่อในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด อาจจะขึ้นมากับทีมหรือเปล่านะคะ เข้าใจว่าการการันตี สาม แต้มมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นในเวลานี้นะคะ แต่บางทีมันก็ต้องแบบ rotation นิดนึงอะแก กลางสัปดาห์เจอมาดริดนะ ต่อให้เล่นในแอนฟิลด์ก็ตาม และสุดท้ายชื่นชมกับโมเมซาร่าจ้า ยูบอกแล้วยูเชียร์คิงโมอยู่เสมอนะคะ เขาเป็นผู้เล่นที่สามารถให้ประโยชน์กับทีมได้หลาย ๆ อย่างมาก เป็น iconic ของทีม เป็นผู้เล่นที่ที่ณวันนี้อาจจะแบบหลายคนอาจจะอาจจะดูเซ็งเนาะ เหมือนเวลาเราเซ็งโคดี้กักโปอ่ะ คือกักโปเนี่ยยังไงก็ก็ลูกรักอาร์เนอร์ทุกคนว่ากันแบบนั้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าด้วยผลงานมันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ อย่างเช่นในจังหวะแรกที่ขึ้นนำหนึ่งศูนย์แล้วโมยิงเอง คนอาจจะมองว่าโอเคมันอาจจะด้วยเอมี่มาร์ติเนสคือเหมือนแบบไปเล่นอะไรแบบนั้นที่ที่มันไม่ควรเล่น คือมันพลาดในการสื่อสารกันเองเนาะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยกลับมาทางโม สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการจบสกอร์แบบเฉียบคมแบบนี้ มันทำให้เห็นว่าโอเค ความมั่นใจของโมกลับมาแล้วถึงแม้ว่าตอนแรกเราจะเล่นกันแบบเกรงสุดตัวนะคะ เพราะว่าเรากลัวเรื่องการเสียประตู แล้วนั่นกลายเป็นประตูที่ สองร้อยห้าสิบ ตัวเลข สองร้อยห้าสิบ ในสีเสื้อลิเวอร์พูลนี้นะคะ ก็กลายเป็นผู้เล่นคนที่ สาม ในสโมสรค่ะทำประตูได้ต่อจากเอียนรัชแล้วก็โรเจอร์ฮันต์แล้วก็เป็นชัยชนะในเกมลีกที่ชนะนัดแรกในรอบกว่า หก สัปดาห์ด้วยกัน อีกหนึ่งสถิตินั่นก็คือการมีส่วนร่วมในพรีเมียร์ลีก สองร้อยเจ็ดสิบหก ประตู นี่คือตัวเลขที่ไปเทียบเท่ากับตำนานอย่างเวย์นรูนี่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นโอเค back to basic เนี่ยนี่คือสิ่งที่เรากลับมาได้ กลับสู่พื้นฐาน จัดระเบียบเกมรับใหม่ เติมสมดุลฝั่งซ้ายนะคะ ฟื้นพลังความมั่นใจในแดนกลาง แล้วก็เกมรุก แต่สิ่งที่ยังต้องจับตามองคือเรื่องของการจัดการพลังงานนักเตะ แล้วก็การเปลี่ยนแท็กติกระหว่างเกม ก็ยังคงจะต้องเป็นการบ้านที่อาร์เนอร์ต้องไปทำต่อไปนะคะ และเราก็หวังว่าเกมนี้มันจะกลายเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกลับมาได้อย่างจริงๆจังๆสักที กลางสัปดาห์เราเจอเรอัลมาดริด สุดสัปดาห์เราเจอแมนซิตี้ ทุกคนล่ะคะคิดยังไงบ้างกับเกมนี้ วันนี้น่าจะเป็นวันที่อยู่ๆก็นั่งยิ้มกับลมฟ้าอากาศ มีความสุขกินข้าวอร่อย ก็คือพลังกันไว้นะคะ ช่วงนี้ก็เตะดึกมาก แล้วก็เตะทุกๆสามวันด้วยนะคะ ยังไงนักเตะยังเหนื่อยพวกเราเองกองเชียร์เองไม่ท้อไม่ถอยแล้วก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะ